สวัสดีครับ ผมคำนึงนวลมณี นะสมาชิกกลุ่มหนุกหนานสงขลานะครับ ก็ขออวยพรให้กลุ่มสมาชิก กลุ่มสมาชิกเกษตรกรหนุกหนาน แล้วก็คนที่ติดตามแล้วก็พี่น้องทั่วประเทศ ขอให้ทุกคน ประสบ แต่สุขมีความสุข ในปี 2567 นี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดไป ให้คิดเงินได้เงินคิดทองให้ได้ทองครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมพี่น้องชาวเกษตรกรนะครับทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะเทติดตามกลุ่มเกษตรหนุกหนานสงขลาอยู่นะครับ ผมในนามสวจาถาคามนะครับหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มเกษตรหนุกหนานสงขลานะครับ ก็ขออวยพรนะครับ ให้พี่น้องทุกท่านเกษตรกรทุกท่านนะครับจงมีความสุขความเจริญในวาระดีที่กันขึ้นปีใหม่ในปี 2567 ที่จะถึงนะครับ ปีมังกรทองคิดปรารถนาสิ่งใดสมใจทุกประการนะครับ ขอให้ปลอดภัยจากโรคภัยทุกต่างๆที่เข้ามานะครับ สุขสันต์วันปีใหม่ 2567 ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ปี 2567 นะครับ วันนี้มาทำบุญใส่บาตรแล้ว นะครับ ขอให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนทุกท่านนะครับ ได้รับเอาส่วนบุญส่วนกุศลทุกคนทุกท่านนะครับ ผม คิดสิ่งใดให้สมปรารถนานะครับ ขอให้มีความสุขและความสบาย เฮงเฮงปังปังรวยรวยสุขภาพแข็งแรงทุกคนครับ สวัสดีปีใหม่ครับ